ป่วยนะให้ไปฟอกไตแล้วไปพักอยู่ที่นั่นนี่ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจอันดีงามและสิ่งสำคัญนะทั้งสี่ท่านไปช่วยงานใครในงานประกวดพระเครื่องนี่ฟักตังส่วนตัวนะครับฟักตังส่วนตัวเลยนี่สำคัญจริงๆนะเขาบอกว่าคนดีมีน้ำใจในสังคมวันนี้นะก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องท่านที่จะส่งพระเข้าประกวดเรียนเชิญได้เลยตอนนี้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเรานะครับผมทยอยเข้ามาแล้วนะทยอยเข้ากันมาแล้วนะครับท่านจะส่งพระหลวงปู่ทวดมาเลยมาเลยนะคุณโจ้สงขลารออยู่แล้วนะมาเลยครับท่านผู้มีเกียรติครับนะหรือจะส่งพระชุดเนื้อผงยอดนิยมก็ดีนะเนื้อดินยอดนิยมก็ได้นะตรงนี้นะหรือชุดเบญจภาคีนะครับนี่นะอาจารย์ที่บางแค รอบริการบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่จะส่งพระชุดเบญจภาคีได้เลยครับนะพี่น้องครับ งานประกวดพระเครื่องในวันนี้ นะถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีงานนี้ระดับประเทศ นะครับท่านที่มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมนี้ถือว่าสุดยอดนะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างโรงพยาบาลสร้างอาคารสี่ชั้นตรงนี้นะนำเรียนให้ท่านทราบว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแผงจนลึกที่รักทุกท่านนะครับซื้อขายกันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ นะฮะบางคนก็ประสบความสำเร็จนะบางคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่าลืมหางบัตรของท่านมีรางวัลวันนี้นะเอาหางบัตรมาหย่อนใน ตู้ชิงโชคก่อนนะขอต้อนรับคุณเนตรมรดกไทยมาแล้วนะคนนี้ก็หลวงพ่อทวดนะวังช้างให้ถือว่าสายตรงนะแต่คนนี้เขาบอกว่าเก่งนะทุกพิมพ์ทุกทาง
ตามตำราของพี่เล็กอโศกเสร็จนะครับสามารถที่จะไปเดินสนามแล้วก็ซื้อพระมาแล้วถ้าตามตำราที่อาจารย์เล็กสอนเอามายื่นเสนอขายได้ และนี่คนนี้นะฉันบอกได้เลย คนนี้ เอาเหรอ แล้วท่านก็มีหน้าที่คอยดูแลคณะกรรมการคณะกรรมการขาดเหลือหรือเปล่า
โต๊ะ33ครับท่านใดเดือดร้อนที่โต๊ะ33รับบัตรคิวได้ครับ
ประเภทอะไรนะครับประเภทอะไรนะแล้วก็ไปซื้อบัตรแล้วก็หามาให้เรียบร้อยนะดูชื่อโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนนะว่าในโต๊ะแต่ละโต๊ะเนี่ยนะมีพระอะไรบ้างนะและอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะวันนี้นะถือว่าเป็นวันสำคัญจริงๆก็ถือว่าเกียรติด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหผมมาเกี่ยวกับเรื่อง นะ
ประชาสกรเตอร์ปีชาจากเจริญน้องกับ คนเยอะ นะครับ ปวดพระเครื่อง ก็ถือว่าปวดพระเครื่องวันนี้ และเป็นงานประกวด วิทยาศาสตร์ รามัน ก็จะเพิ่ม ลดอาคาร ของบุรี ซึ่งก็ ที่ทางทีมงาน มีสี่ห้องและพร้อมที่จะเปิดได้สุดท้ายบริการ นี้แล้วท่านผู้ประชาสัมพันธ์กันในเรื่องที่ของ คุณไก่อุดรคุณวุฒิเกียรติคุณวิชา ครับเป็นที่ทางโอกาสที่ จะได้ทำบุญร่วมด้วยช่วยกิจกรรม ตั้งแต่ต้นหมายท่านก็เป็น
อีกอึดใจเดียวนะครับอีกอึดใจเดียว
กับท่าน นะครับชั้นสามงามวงวาน
สปอนเซอร์ 3,920,000 บาท ประมูลพระ 10,120,000 บาท ท่านพิสารเตชวิภาคหรือป่าต้อยเมืองนนท์ร้องเพลงการกุศล ได้ 212,000 บาท ยอดเงินบริจาค 235,000 บาท แผงจรยุทธ์ 1,597,800 บาท จำหน่ายบัตรส่งพระ2 วัน 8,796,000 บาท รวมยอด รายได้ที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 24,880,800 บาทครับ
แล้วก็อีกทั้งผู้ส่งพระทุกท่านนะครับ หลักส่งพระของทุกท่านเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะฮะรวมทั้ง ความรู้ความสามารถของคณะกรรมการนะครับ ก็ช่วยสนับสนุน เป็นกุศลในการจัดสร้างตึกให้กับโรงพยาบาลทางบางปะมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมในฐานะ ประธานผู้จัดงานร่วมนะครับขอขอบคุณนะครับ คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ตลอดจนสมาคมผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ผู้บริหารของสมาคมทุกท่านชมรมทุกท่านทุกๆชมรมนะครับแล้วก็นักสะสมพระทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆสำหรับงานนี้นะครับก็รวมเป็นกุศลนะครับสร้างบุญ การสร้างตึกให้กับโรงพยาบาลบางปะมาด้วยกันนะครับขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับขออนุญาตหลังจากการประกวดนี้นะครับแล้วก็กรรมการทุกท่านได้ตัดสินพระทุกโต๊ะนะฮะแล้วก็ ส่งพระคืนให้กับผู้ รับพระนะครับ ถ้าในงานนี้ผมขออนุญาต พี่ต้อยแล้วก็สมาคมนะครับว่า ผลของการตัดสินพระทุกองค์ในงานนี้นะครับ ถ้าเกิดมีความบกพร่องผิดพลาดประการใดนะครับผมในฐานะผู้จัดงานและก็ทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ทุกท่านเนี่ยผมจะขอรับผิดชอบนะครับเบื้องต้น มีปัญหาหรือว่าขัดข้องผิดพลาดยังไงเนี่ยผมขออนุญาต ไป เสริมแล้วก็ไปช่วยเคลียร์ปัญหา ก่อนที่จะแบบมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยผมอยากทำให้มันราบรื่นที่สุดกระทบกระเทือน ผู้ส่งพระและคณะกรรมการน้อยที่สุดนะครับ ท่านกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ส่งพระอะไรเงี้ยนะครับถ้าผมอยากให้มันยุติธรรมที่สุดนะครับ ตามที่แบบว่าผมตั้งใจอยากให้มีข้อผิดพลาดน้อยมากที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ถ้าเกิดมีผิดพลาดมากๆยังไงอะไรเงี้ยผมขอรับผิดชอบนะครับแล้วก็มีอะไร บอกกล่าวผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเคลียร์ปัญหาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่จะส่งพระเข้าประกวดในวันนี้หางบัตรของท่านมีมูลค่าใดที่ ยังไม่ได้นำหางบัตรมาหย่อนนะเพื่อไม่ให้เสียโอกาสเสร็จแล้วถ้าเขาจับรางวัลได้โอ้โห 5,000 บาทค่าโต๊ะ400สบายสบาย นะ
รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดนิยม รางวัลชนะเลิศ โอเคครับผมครับ เอามาไม่บ้างครับ
จะได้เอาบ้างเลย นะ